นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสองจริงใจ หลังจากที่ลู่โจบอกว่าจะไปวิหารทั้งเก้าในอีกห้าวันนะครับบัดนี้จี้เฟิงชิงยังคงบ่นพึมพำกับตัวเองในขณะที่อยู่ในโถงแห่งความยุติธรรมเขาไม่ได้คิดมากอะไรกับความพ่ายแพ้เหมือนกับที่เจ้าอารามปันหลิวแห่งเซี่ยชางชิวกำลังคิดเซี่ยชางชิวนั้นได้แต่จ้องมองจี้เฟิงชิงที่ยังคงพึมพำกับตัวเองเขากระแอมก่อนที่จะเรียกร้องจี้เฟิงชิงเออครับท่านเจ้าอารามจี้เฟิงชิงกลับมามีสติอีกครั้งเจ้ามัวพูดอะไรอยู่กัน เออข้าข้ากำลังจะบอกว่าผู้อาวุโสคนนั้นอาจจะหาตัวจับยากจริงๆจี้เฟิงชิงพูดไปอ่าพูดตอบอย่างตรงไปตรงมาเจียเอ่อเซียชางชิวผู้เป็นเจ้าอารามตอบกลับระวังปากของเจ้าให้ดีในโลกใบนี้มียอดฝีมือนับไม่ถ้วนแล้วใครกันล่ะที่หาตัวจับยากจริงๆเจ้ายังหนุ่มยังมีอะไรอีกเยอะที่เจ้าต้องเรียนรู้มันจะต้องมีคนที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งกว่าเราอยู่เสมอๆข้าจะจำคำสอนเอาไว้ท่านเจ้าอารามจี้เฟิงชิงไม่สามารถพูดอะไรปกป้องตัวเองได้อีกนะครับท้ายที่สุดแล้วในอดีตเขาก็ไม่เคยได้รับความสนใจอะไรเลยแม้จะผ่านไปหลายปีก็ไม่มีใครเคยคิดจะฝึกฝนให้กับเขา จี้เฟิงชิงที่ได้รับการยอมรับจากอารามปันหลิวเพียงเพราะว่าวูวูมาจากหมู่บ้านเดียวกันกับเขาเมื่อเข้ารวมกับอารามพันหลิวเขาก็ได้เป็นแค่ศิษย์ชั้นนอก จี้เฟิงชิงใฝ่ฝันอยากจะท่องไปทั่วทั้งดินแดนด้วยดาบและจะกลายเป็นผู้ใช้ดาบยอดฝีมือให้ได้จี้เฟิงชิงไม่ได้มีพ่อแม่การที่เขาได้รับการยอมรับจากอารามพันหลิวนั้นถือว่าเป็นโชคที่ดีสำหรับเขามากแล้วถ้าหากเซี่ยชางชิวเจ้าอารามพันหลิวเต็มใจที่จะสั่งสอนเขาแน่นอนว่าจี้เฟิงชิงก็เต็มใจที่จะรับฟังเซี่ยชางชิวมองไปที่จี้เฟิงชิงก่อนที่จะพูดต่อแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับลูกศิษย์ของผู้อาวุโสคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เออข้าคิดว่าพวกเราเป็นสหายกันเมื่อคิดไปถึงพลังวรยุทธ์ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวใบหน้าของจี้เฟิงชิงก็เขินอายนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยเฮ้องั้นก็ไปได้แล้วล่ะจงตั้งใจฝึกฝนให้ดีถ้าหากเจ้ามีคำถามอะไรก็มาถามข้าได้เลยเสี่ยชางชิวพูดครับ หลังจากจี้เฟิงชิงจากไปไม่นานเทียนบูจิก็ได้พาลู่โจและคนอื่นไปที่ห้องพักนะครับ ทันทีที่เข้ามาถึงเทียนบูจิก็ได้เห็นเสี่ยชางชิวเดินไปรอบห้อง หลังจากที่ส่งลู่โจแล้วนะครับเทียนบูจิก็เดินตามกลับมาที่โถงแห่งนี้ทันทีที่เดินเข้ามาถึงก็ได้เห็นเสี่ยชางชิวผู้เป็นเจ้าอารามเดินไปมารอบห้องคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันเทียนบูจิก้าวไปด้านหน้านะครับก่อนที่จะตามออกมาท่านเจ้าอารามท่านไม่อยากไปที่วิหารทั้งเก้าอย่างนั้นสินะ เสี่ยชางชิวนั่งลงก่อนที่จะอ้าแขนของตัวเองนะครับเอาไว้บนเก้าอี้เออแล้วข้ามีทางเลือกอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากให้ข้าออกความเห็นการเดินทางครั้งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเทียนบูจินะครับออกไปด้านนอกก่อนที่จะพูดต่อผู้อาวุโสจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแน่นอนข้าสัมผัสได้ว่ามันต้องไม่ใช่พลังที่ธรรมดาอย่างแน่นอน เสี่ยชางชิวมองไปที่เทียนบูจิอย่างสับสนเทียนบูจิพูดต่อจริงอยู่ว่าวิหารทั้งเก้านั้นแข็งแกร่งแต่ผู้อาวุโสเองก็รับมือไม่ได้ง่ายๆเช่นกัน และก็เพราะสู้ส่วนเชิญยู่เฉิงไห่ไปที่วิหารทั้งเก้านั่นก็หมายความว่าวิหารทั้งเก้าก็ไม่ได้หมายไม่ได้มีความตั้งใจที่จะสร้างศัตรูยิ่งไปกว่านั้นมันก็นานกว่าพันปีแล้วที่ชิกงเปยเซินปรากฏตัวถ้าหากให้ข้าคาดเดามีโอกาสสูงที่ชิกงเปยเซินนั้นใกล้ถึงอายุขัยหรือก็คือใกล้ตายเต็มที่ถึงแม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่แต่เขาจะเหลืออายุขัยอีกกี่ปีกันล่ะแต่หากชาววิหารทั้งเก้ายังคงมีสมองพวกเขาคงไม่อยากสร้างศัตรูเพิ่มแน่กลับกัน ข้าคิดว่าพวกเขาพยายามที่จะสรรหาผู้คนเข้าร่วมเป็นพันธมิตรมากกว่าเสี่ยชางยิวยิ้มก่อนจะพูดออกมานั่นสินะเจ้าพูดถูกผู้อาวุโสเทียนบุจิห้าวันหลังจากนี้เรามาทำพิธีใหญ่กันเถอะพวกเราจะใช้โอกาสนี้ตรวจสอบบ้านดวงดาราสวรรค์ด้วยส่งคนไปเตรียมรถม้า ส่งคนไปเตรียมรถม้าลอยฟ้าของบ้านดวงดาราสวรรค์ซะครับ ภายในห้องลู่โจกำลังทำสมาธินะครับ กับพลังคัมภีร์เทวาโลก ในระหว่างการต่อสู้กับฟาวัวเขาได้ใช้พลังวิเศษบางส่วนไปจนเกือบหมดนะครับฟาวัวเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบลู่โจก็ใช้พลังบางส่วนจนเกือบหมดแล้วไปวิหารทั้งเก้าเนี่ยต้องเติมพลังอ่าอย่างน้อยอย่างที่เคยบอกไปนะครับสามวันห้าวันลู่โจใช้เวลาห้าวันเพื่อเติมพลังจากเคล็ดอักษรสวรรค์เติมพลังจากคัมภีร์เทวโลกให้เต็มเปี่ยมนะครับไม่เช่นนั้นก็คงจะ ลำบากแน่นอน เพราะแบบนั้นนะครับพลังวิเศษของลู่โจจึงไม่ได้ดูรุนแรงเหมือนกับเมื่อก่อนหรือบางทีอาจเป็นเพราะว่าศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้น ลู่โจคิดไปถึงชุดเกราะนะครับการทำให้ชุดเกราะปลดปล่อยพลังออกมาได้ต้องอาศัยพลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบในการกระตุ้นตอนนี้คู่ต่อสู้ของเขาอยู่ในระดับเดียวกันแล้วแล้วพลังวิเศษนั้นจะเพิ่มขึ้นได้อีกหรือเปล่านะเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังที่ได้ยินทุกสรรพสิ่งเพื่อให้ได้พลังที่จะทำให้ได้ยินของเสียงทุกดินแดนสิ้นสุดคำกับกล่อมพลังแห่งการฟังของทุกสรรพสิ่งจากคัมภีร์อักษรสวรรค์ก็ได้ถูกใช้งานพลังวิเศษไหลไปที่หูมันปกคลุมตัวเขาหลังจากพลังวยุทธ์ของเขาแข็งขึ้นระยะฟังเองก็เพิ่มเช่นกันนะครับเสียงดังกึกก้องในหูข้าคิดว่าชายชราคนนั้นต้องทำได้แน่เขาดูแข็งแกร่งจนแม้แต่เจ้าอารามยังต้องเคารพ ใช่ใช่ใช่ข้าจะบอกให้เอาบุญศิษย์ของเขานะเป็นยอดผู้ใช้ดาบเขาสามารถสู้กับสู้ส่วนคนนั้นได้อย่างทัดเทียมเลยนะแล้วชายชราคนนั้นจะอ่อนแอได้ยังไงกัน ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนะครับเอ่อเกี่ยวกับเหล่าศิษย์สาวกแล้วก็ผู้คนมากมายที่กำลังพูดถึงลู่โจเนาะก็อย่างว่าแหละลู่โจมา แล้วหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นหัวหอกนำพา ขับเคลื่อนพวกเขาพวกเขาเองก็ต้องพูดลู่โจพูดถึงลู่โจเป็นธรรมดาเพราะว่าชีวิตของพวกเขาเองก็แขวนอยู่บนเส้นได้ แน่นอนครับ ถ้าหากมีคนชมก็ย่อมมีคนที่อ่าอ่าถ้าหากมีคนชมชอบก็ย่อมมีคนที่ไม่ชอบนะครับมันก็มีบางคนที่ตั้งคำถามพลังวิเศษตอนนี้ของลู่โจนั้นขยายขอบเขตขึ้นแต่ข้าคิดว่าชายชราคนนั้นไม่เท่าไรหรอกคนสติดีที่ไหนต้องการรับคนงี่เง่าอย่างจี้เฟิงชิงเป็นสาวกกันนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีคนมองข้ามวูวูไปไม่แต่ข้าไม่คิดแบบนั้นหรอก เจ้าไม่เห็นเด็กสาวสองคนที่อยู่ข้างๆเขาอย่างนั้นเหรอสาวน้อยคนนั้นถึงดินแดนดอกบัวแดงแห่งนี้ได้เลยนะ เจ้าคิดว่าพวกนางจะมาทำไมกันถ้าหากไม่มีความสามารถมากพอแม้ว่าวูวูจะมีพรสวรรค์แต่มันก็ไม่มีค่าเลยเมื่อเทียบกับสาวน้อยทั้งสองคนนั้นเออเจ้าก็พูดมีเหตุผลแสงสีฟ้าของลู่โจสว่างขึ้นลู่โจใช้พลังวิเศษที่เหลืออยู่จนหมด สู่ระยะของกลางฟังนะครับปกคลุมไปทั่วทั้งอารามพันหลิวก่อนที่จะแผ่ขยายไปในหลายสิบเมตร ที่มุมแห่งหนึ่งนะครับที่ห่างออกไปจากอารามพันหลิวหลายสิบไมล์ลู่โจได้ยินเสียงลับๆล่อๆอะไรบางอย่างอย่าเพิ่งแพร่งพรายเรื่องนี้ไปกลับไปรายงานเรื่องนี้ก่อนลู่โจหยุดใช้พลังก่อนจะลืมตาขึ้นเขาเดินไปที่หน้าต่างก่อนที่จะเอามือไขว้หลังลู่โจกำลังมองไปที่ด้านยังด้านภูเขาด้านหลังนะครับ ภูเขาเงียบสงบนอกจากสัตว์ร้ายที่บินวนสายลมที่แผ่วเบาได้พัดผ่านลู่โจไม่เห็นใครเขาลูบเขามีคนจับตาดูอารามพันหลิวอยู่สินะเมื่อเทียบกับวิหารทั้งเก้าแล้วเมื่อเทียบกับวิหารทั้งเก้าลานสงครามเทวาลัยและบ้านดวงดาราสวรรค์อารามพันหลิวเป็นสำนักที่อ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัดใครจะไปสนสำนักอ่อนแอแบบนี้กันหรือว่าพวกเขาจะมาตามหาฉัน ลู่โจยังมีไม้เด็ดอีกมากนะครับทั้งการ์ดการโจมตีแห่งเพชฌฆาตที่เหลือสองใบการ์ดที่จะทำให้สามารถเผชิญหน้ากับผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบได้อย่างมั่นใจแต่เจ้าแห่งโถงทั้งห้า ของวิหารทั้งเก้าก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังเหมือนทหารผ่านศึกพวกเขาต้องมีประสบการณ์ในการต่อสู้โชกโชนและเพราะการตัดสินใจไปวิหารทั้งเก้าของลู่โจแล้วนั้นเพราะแบบนั้นลู่โจจึงต้องเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสถานการณ์ที่ลู่โจเลวร้ายที่สุดคือการถูกยอดฝีมือทั้งหมดโจมตีทันทีถ้าหากตัวตนของเขาในฐานะผู้ฝึกยุทธต่างแดนเปิดเผยในตอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยลู่โจเปิดระบบแต้มบุญ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ แต้ม เฮ้อหรือว่าฉันควรที่จะซื้อการ์ดเพิ่มดี ฉันควรจะรอบคอบให้มากกว่านี้ที่นี่การจะหาแต้มบุญไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีทางเลยที่ผู้คนที่นี่จะบูชาเขาเมื่อเห็นพลังอวตารดอกบัวทองคำเอาละนะ จับฉลากปิงใช้แต้มบุญห้าสิบแต้มได้รับค่าความโชคดีหนึ่งเต่านี้ฉันก็มีความโชคดี ค่าความโชคดีหนึ่งร้อยหนึ่งแต้มแล้วสถิติใหม่กำลังถูกสร้างแล้วสินะมาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะได้รางวัลใหญ่กันหรือเปล่า จับฉลากติ้งใช้แต้มบุญห้าสิบแต้มพร้อมกับค่าความโชคดีหนึ่งร้อยสองแต้มได้รับการ์ดแปลงการสองบวกกับหนทางแห่งใหม่ลู่โจรู้สึกว่านี่เป็นการจับฉลากนำโชคที่คุ้มค่านะครับถ้าหากเขาซื้อการ์ดแปลงกายสองใบเขาจะสูญเสียแต้มบุญถึง สามหมื่น แต้มดูเหมือนระบบอยากที่จะขูดรีดเขาจนถึงที่สุดลู่โจพึมพำทำไมไอ้ระบบวยๆนี่ถึงต้องการแต้มบุญมากมายขนาดนี้กัน เฮ้อ เฮ้อลู่โจได้แต่ถอนหายใจนะครับ หลังจากระบายความในใจลู่โจก็จดจ่อกับการ์ด ชิ้นใหม่ใช่แล้วครับนี่คือการ์ดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันคือการ์ดหนทางแห่งใหม่โอ้ยแค่ชื่อการ์ดก็ดูเท่แล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะนำพามาซึ่งพลังวิเศษแบบไหนกันการ์ดหนทางแห่งใหม่งั้นเหรอการ์ดหนทางแห่งใหม่มีอามีโอกาสค้นพบเส้นทางแห่งดาบใหม่ลู่โจเห็นคำอธิบายนะครับก็พูดเห็นคำอธิบายก็พูดขึ้นในทันทีว่าใช้งานโดยไม่คิดอะไรมากการ์ดหนทางแห่งใหม่แตกสลายออกเป็นเสียงๆนะครับมันสลายกลายเป็นแสงก่อนที่จะหมุนวนรอบตัวเขาทุกอย่างเริ่มขยับดูเหมือนนะครับลู่โจจะแทบไม่รู้สึกถึงความต่างอะไรมีโอกาสค้นพบเส้นทางแห่งดาบใหม่หมายความว่า อาจจะไม่ค้นพบอย่างนั้นเหรอหืม ก็ถ้ามีโอกาสก็คืออาจจะไม่มีโอกาสมีโอกาสก็คือ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเนาะมีโอกาส ก็หมายความว่าอาจจะไม่พบได้เหมือนกันโชคดีที่ยังมี การ์ดแปลงกายนะครับที่ได้มาสองใบด้วยอย่างน้อยๆก็คงใช้หลอกคนอื่นได้หลังจากนั้นไม่นานลู่โจก็เริ่มเติมพลังสมาธิ ทำสมาธิคัมภีร์เทวโลกต่อไปนะครับ หากไม่มีอะไรเกิดขึ้นลู่โจก็จะเติมเต็มพลังวิเศษทั้งหมดได้ในเวลาห้าวันตอนนี้ยืนยันแล้วนะครับถ้าหากลู่โจใช้พลังหมดแม็กหมดก๊อกนะครับพลังวิเศษจากเคสอักษรสวรรค์เคสคัมภีร์เทวโลกของตัวเขาก็จะต้องใช้เวลาเติม เต็มหลอดก็คือห้าวันเนาะนั่นแหละครับก็ควรจะมีเต็มหลอดไว้เสมอนะครับดินแดนแห่งนี้อย่างที่ลู่โจ พูดไปก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากค่าสัมประสิทธิ์ค่าสัมประสิทธิ์ความแข็งแกร่งของศัตรูเนาะที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ หลายๆอย่างเนี่ย การโจมตีหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันดู รุนแรงน้อยลงบวกกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแต้มบุญอ่าไม่ใช่แต้มบุญสิพลังวิเศษเองก็ต้องใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับที่เขตเจียนนานที่ตั้งของวิหารทั้งเก้า บนระเบียงแห่งหนึ่งสู่ส่วนชี้ไปที่สิ่งก่อสร้างท่านชอบที่นี่หรือเปล่านับตั้งแต่มาถึงนะครับอยู่เฉิงไห่ของเราได้รับการดูแลเป็นอย่างดีทั้งอาหารที่พักทุกอย่างล้วนแล้วแต่ได้รับการดูแลปฏิบัติอย่างดีเขา ได้รับ การดูแลราวกับแขกชั้นดีนะครับอยู่เหมือนราชามีอย่างเดียวนะครับที่นั่นแหละครับนั่นก็คือนอกจากอิสระอิสระที่ถูกพรากไปอยู่เฉิงไห่ใช้ชีวิตได้ที่นี่สบายๆนะครับไม่ต่างอะไรกับคนทั่วๆไปเขาไม่ได้เป็นเฉลยหรือถูกจับทรมานเหมือนที่ไอ้ทุกคนนะครับกำลังเป็นกังวลแต่อย่างใดอยู่เฉิงไห่เดินไปหาสู้ส่วนขอเอามือไขว้หลังก่อนที่จะมองลงไปถ้าหากสนใจที่จะร่วมมือกันจริงเจ้าคงเชิญเจ้าแห่งโถงอื่นๆให้มาพบข้าแล้วเจ้าคิดจะให้ข้าละอายใจที่จะต้องใช้ชีวิต ร่วมกับทุกคนโดยไม่ต้องทำอะไรตอบแทนเลยอย่างนั้นเหรอตั้งแต่มาถึงวิหารทั้งเก้านะครับยู่เฉิงไห่ไม่เคยพบเจ้าแห่งโถงทั้งห้ามาก่อนเลยสู่ส่วนยิ้มก่อนที่จะตอบกลับวิหารทั้งเก้ายังไม่ได้ตกอับถึงขนาดนั้นท่านได้ทุกอย่างตามที่ต้องการที่ข้าเชิญมาก็เพราะอยากจะร่วมมือจากใจจริงแต่เจ้าแห่งโถงทั้งห้ามีตำแหน่งสูงส่งจนเกินไปการที่พวกเขาจะพบแขกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักการที่พวกเขาจะเกิดขึ้นอ่าพบแขกเกิดขึ้นไม่บ่อยนอกจากนี้เจ้าแห่งโถงลี้ลับพึ่งแยกตัวไปฝึกอย่างสันโดษตอนนี้ก็รายงานเรื่องทั้งหมดไปที่เบื้องบนแล้วเจ้าแห่งโถงจางบอกเอาไว้ว่าพวกเราจะสามารถร่วมมือกันได้แต่ทุกอย่างต้องเกิดจากความจริงใจอยู่เสิงไห่พูดซ้ำจริงใจ ใช่ท่านมาจากดินแดนดอกบัวทองคำหากลานสงครามเทวาลัยและราชสำนักรู้เรื่องนี้เข้าวิหารทั้งเก้าคงตกที่นั่งลำบากแน่ดังนั้นวิหารทั้งเก้าจึงอยากทำความรู้จักกับเจ้าสำนักของท่านมากขึ้นพวกเราจำเป็นต้องรู้เรื่องของดินแดนดอกบัวทองคำให้มากกว่านี้ชูส่วนตอบอยู่เฉิงไห่ไม่แปลกใจอะไรกับวิหารทั้งเก้าที่ต้องการข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยู่เฉิงไห่ที่ดูแลสำนักอเวจีหลายปีเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วถ้าข้าปฏิเสธล่ะ ท่านบอกเองตอนนี้มันก็ดึก ท่านจะบอกข้าเองตอนนี้ก็ดึกมากแล้วท่านควรจะพักผ่อนเอาแรงไว้ข้าจะกลับมาพบใหม่อีกครั้งในอีกหนึ่งเดือนสู่สวนจากไปหนึ่งเดือนอยู่เฉิงไห่ไม่ได้หันกลับไป เขายังคงยืนอยู่ที่ระเบียงโดยที่มองยังวิหารทั้งเก้าที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ <coughs> ไม่มีอะไรมากนะครับลู่โจของเรากำลังเติม บัฟพลังของตัวเองนะครับให้เต็มหลอดเพื่อเตรียมพร้อมที่จะมายังลานสงเพื่อจะมายังวิหารทั้งเก้าเนาะ ก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ตอนก็จะได้มาเจอกันแล้วกับผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบคนแรกของอ่าเรื่องนี้เนาะเราได้ยินชื่อของพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบมาอย่างเนิ่นนานนะครับบางคนก็บอกว่ามันมีบ้างบางคนก็บอกว่าไม่มีบ้างบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันบ้างนะครับจนถึงตอนนี้ในที่สุดมันก็ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็ยืนยันมาสักพักแล้วแหละนะครับว่ามีผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบส่วนพลังที่เหนือขึ้นไปจากขั้นเก้าคือคือมันมีอยู่แล้วถ้าดูจากระบบของลู่โจนั่นก็คือไอ ร่างอวตารที่อยู่เหนือขึ้นไปจากร่างอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีนะครับหรือก็คือร่างอวตารวังวนพันแดนเนาะชื่อภาษา ชื่อภาษา จีนเลยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสวียนเทียนซิ่งหรือเปล่านะครับต่อจากหยวนเซินเจียถ้าเป็นก็น่าจะเป็นเสวียนเทียนซิ่งถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอไปนะครับแต่ว่านั่นแหละครับต่อจากโลกุตรากายร้อยวิถี ของขั้นหยวนเซินเจียเนี่ยก็จะเป็น วังวนพันแดนนั่นแหละครับไม่รู้ว่าเรียกเรียกเรียกว่ายังไง ไอ้สวรรค์ลี้ลับหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ก็นั่นแหละครับ ท้ายที่สุดแล้วก่อนที่จะไปถึงขั้นร่างอวตารวังวนพันแดนก็เราต้องมาดูผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบที่เป็นอของหายากกันก่อนนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่เคยพบเคยเห็นกันแม้แต่คนเดียวเลยในที่สุดเราก็กำลังจะได้เห็น คนที่มีพลังอวตารสิบกลีบคนแรกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไรลู่โจของเราจะไปได้ถึงขั้นนั้นนะครับถ้าวัดกันที่พลังอวตารต่อพลังอวตารนะครับวัดกันที่ปอนต่อปอนแน่นอนครับลู่โจของเรานั้นเสียเปรียบอย่างไม่ต้องสงสัยเก้ากีบต่อสิบกีบยังไงก็ มีโอกาสสูงนะครับเพราะว่าความต่างของพลัง หนึ่งขั้นนะครับอย่างที่เนื้อหาเกริ่นมาหลายต่อหลายครั้งนะครับมันมีสูงมากๆก็ลู่โจของเราอาจจะแพ้นะครับถ้าวัดกันที่พลังอวตารแต่ก็นั่นแหละครับลู่โจมีพลังจากเคสอักษรสวรรค์ ก็ คงจะทำอะไรได้บ้างและท้ายที่สุดแล้วนะครับก็มีการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่าคิดว่าต่อให้มีการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาต ใบสองใบแล้วสามารถทำอะไรตามใจได้นะครับเพราะว่าถ้าศัตรูมีมากกว่าสองคนหรือว่ามีมากกว่าในส่วนของการ์ดโจมตีของเพชฌฆาตที่ลู่โจมีนะครับเขาที่ไม่สามารถใช้พลังวิเศษ และพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบของตัวเองเอาชนะผู้ที่มีพลังเหนือกว่าได้อันนี้ก็ไม่แน่นะครับลู่โจของเราก็อาจจะโดนน็อกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อย่า ดูถูกนะครับ อย่ามั่นใจว่าลู่โจนั้นแข็งแกร่งกว่าใครๆเสมอเพราะว่าลู่โจของเราเองยังแอบตกใจนะครับเมื่อได้ยินผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบ การแก้ปัญหาด้วยการการโจมตีเพชฌฆาตเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกว่า ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็คือใช้ในตอนที่แบบไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆอะไรประมาณนั้นเพราะว่าถ้าหาก เล่นใช้ไม้ตายก้นหีบใช้ทีเด็ดไปตั้งแต่แรกหมดนะครับก็เรียบร้อยไม่มีอะไรที่จะเอาไว้ จัดการกับศัตรูถ้าหากว่ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าโผล่ขึ้นมาอีกเนาะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าท้ายสุดแล้วไอ้วิหารทั้งเก้าเนี่ยมันจะจริงใจอย่างที่มันบอกหรือเปล่าว่าจะร่วมมือกับ อารามพันหลิวนะครับแล้วก็ในส่วนของจินติงซาน ก็คือจะร่วมมือกับยู่เฉิงไห่แล้วก็ยู่ชางโรงถึงแม้ว่ายู่เฉิงไห่ของเรานะครับจะได้ดูแลได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเนาะแต่เขาก็นั่นแหละครับเหมือนกับ เอ่อไม่ค่อยมีความสุขเลยเนาะเพราะว่าเหมือนถูกภาคอิสระไปไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้พบใครเลยมาอยู่มากินมานอนมานั่งมานอนมาอยู่เฉยๆนะครับมันก็ต้องรู้สึกแบบอืมรู้สึกไม่ดีเป็นธรรมดา เพื่อนๆก็คงน่าจะพอเข้าใจเนาะ ก็เดี๋ยวอีกสี่วันครับลู่โจก็จะตามมาแล้วอดทนหน่อยก็แล้วกันเนาะอยู่เฉิงไห่เราก็มาดูกันเพื่อนๆว่า ไอ้วิหารตั้งเก้าจะร่วมมือกับ อารามปันหลิวแล้วก็จินติงซานจริงหรือเปล่าครับก็ลองคอมเมนต์คิดเห็นกันมาใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่กดเข้ามารับชมเราในทุกๆคลิปตอนหน้านะครับกับตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสามกับชื่อตอนแค่ผู้อาวุโสไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคุยกับข้าก็เนื้อหาน่าจะต้องเข้มข้นเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ